มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่านี่คือภาพมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ใช่หรือไม่ นี่คือ YZF R15 โฉมใหม่ ไฟหน้าแบบใหม่พร้อมด้วยช่อง ram air ตรงกลางนะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าใช่ R15 ตัวจริงหรือไม่อย่างไร ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่านี่คือภาพ render ของเว็บไซต์ motoblast.org ได้มีการตกแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อทำการโชว์ให้เห็นว่า R15 รุ่นต่อไปนั้น อาจจะมีหน้าตาแบบนี้ก็เป็นได้ ไม่ใช่ภาพหลุดหรือว่าภาพตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ยังเข้าใจว่าภาพที่เห็นนั้นคือภาพของ R15 ตัวจริง บอกได้เลยว่าเป็นภาพที่มีการตกแต่งขึ้นมานะครับใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกช่วย เป็นการตัดต่อเติมแต่ง โดยเอาข้อดีของช่อง ram air จากรุ่น YZF-R125 โฉมใหม่ และก็มีไฟหน้าแบบตาเพชรคู่ ต้องอย่าลืมครับว่าตอนนี้นะครับ
สายพันธุ์ระดับโลก
กระแสของไฟหน้าแบบ
นักบิดชาวไทย
LED นั้นกำลังมาแรง ถ้า R15 รุ่นใหม่จะมีไฟหน้าแบบเดิมเป็นตาเพชรคู่ อาจทำให้นะครับมีความแตกต่างจากคู่แข่งขันมากพอสมควรทีเดียว หลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่า R15 ในปีนี้จะมีการเปลี่ยนโฉมหรือไม่ จะมีการเปิดรุ่นใหม่หรือเปล่า ต้องบอกว่าภายในปีนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ ภาพของ R15 ที่ออกมาตอนนี้มีมากเหลือเกินครับ เนื่องจากว่าการสื่อสารยุคใหม่นะครับ ใครๆก็สามารถที่จะส่งข่าวคราวกันได้
สายพันธุ์ระดับโลก
ภาพ render ภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆ
นักบิดชาวไทย
ก็ออกมาอย่างมากมาย
Yamaha R Series
ดังนั้นนะครับยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า YZF R15 นั้นจะยังคงโฉมเดิมต่อไปอีกอย่างน้อยถึงสิ้นปีนี้นะครับ ในปีหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพ render อีกภาพหนึ่งนะครับของเว็บไซต์ motoblast.org ที่ได้มีการสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับด้วยการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก ตกแต่งด้วยการผสมผสานกันระหว่าง YZF R125 แล้วก็ M/150 ไม่ใช่ R15 ตัวจริงอย่างแน่นอน เรื่องราวของ R15 จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ